ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
เวลาเราพูดถึงคำว่าโปรตีนเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงกล้ามเป็นมัดๆใช่ไหมครับ แต่รู้หรือเปล่าว่าจริง ๆ แล้วสารอาหารตัวเดียวกันนี่แหละ ที่เป็นกุญแจสำคัญเบื้องหลังทุกคำคิด ทุกอารมณ์ หรือแม้แต่ความทรงจำของเราเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับว่ากรดอะมิโนเนี่ยเติมพลังให้สมองของเราได้ยังไง ก็นี่แหละครับคำถามสำคัญเลย โปรตีนมีไว้แค่สร้างกล้ามจริงหรอ คือมันก็ไม่ผิดนะครับที่คิดแบบนั้น แต่มันเป็นแค่ส่วนเดียวของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้นเอง เพราะว่าเรื่องราวอีกครึ่งหนึ่งที่น่าทึ่งกว่ามาก มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ข้างในในสมองของเรานี่เองครับ ใช่เลยครับ เรื่องจริงก็คือสมองของเราเนี่ยใช้กรดอะมิโน ซึ่งเป็นหน่วยเล็กๆ ของโปรตีน ในทุกๆการทำงานเลยนะ ไม่ว่าจะคิด วิเคราะห์ ตัดสินใจ ควบคุมอารมณ์ หรือแม้กระทั่งตอนที่สร้างความทรงจำใหม่ๆขึ้นมา พูดง่ายๆก็คือกรดอะมิโนพวกนี้แหละครับ คือทีมงานเบื้องหลังตัวจริงที่ขาดไปไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว โอเค งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักกับทีมงานทีมแรกกันเลยดีกว่า ลองจินตนาการตามนะครับว่า สมองของเราเนี่ยเหมือนกับบริษัทไฮเทคขนาดใหญ่ และกรดอะมิโนกลุ่มแรกที่เราจะพูดถึงก็คือแผนกสื่อสารของบริษัทนี้แหละครับ หน้าที่หลักของพวกเขาก็คือ สร้างผู้ส่งสาร หรือที่เราเรียกว่าสารสื่อประสาท เพื่อให้เซลล์สมองนับล้านล้านเซลล์คุยกันรู้เรื่องไงครับ ในแผนกนี้เรามาทำความรู้จักกับผู้เล่นคนสำคัญคนแรกกันเลย ชื่อของเขาก็คือทริปโตเฟนครับ เจ้านี่เปรียบเสมือนวัตถุดิบหลักชั้นดีเลยนะ ที่ร่างกายจะเอาไปสร้างเซโรโทนิน หรือสารแห่งความสุขที่ทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลาย และไม่หมดแค่นั้นนะ มันยังเป็นต้นกำเนิดของเมลาโทนิน ฮอร์โมนที่ช่วยให้เราหลับลึกหลับสบายอีกด้วย พูดง่ายๆก็คือทริปโตเฟนเนี่ยดูแลความสงบของเราทั้งตอนตื่นและตอนหลับเลยล่ะครับ และถ้ามีสายสงบก็ต้องมีสายบู๊ใช่ไหมครับ นี่เลยครับ คู่หูที่ทำงานตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิง ไทโรซีน ตัวนี้แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นของสารเคมีสาย active อย่างเช่นโดพามีน ที่เป็นตัวขับเคลื่อนเป็นแรงจูงใจให้เราลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ยังมีนอร์อิพิเนฟริน ที่ช่วยปลุกสมาธิทำให้เรารู้สึกตื่นตัวโฟกัสได้ดีขึ้นนั่นเอง เห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่า สอง ตัวนี้ทำงานเหมือนหยินกับหยางเลย ฝั่งหนึ่งทริปโตแฟนนำมาซึ่งความสงบ การพักผ่อน ในขณะที่อีกฝั่งไทโรซีนก็คือตัวปลุกพลัง ปลุกแรงผลักดัน ซึ่งสมองที่สุขภาพดีเนี่ยนะครับต้องการทั้งสองอย่างนี้แหละ เพื่อสร้างสมดุลที่มันพอดีพอดี ทีนี้พอมีทั้งสารกระตุ้น สารที่ทำให้สงบ แล้วสมองจะจัดการกับสัญญาณที่มันวุ่นวายพวกนี้ยังไงล่ะคำตอบก็อยู่ที่ทีมงานทีมที่ สอง ของเราครับ ทีมปฏิบัติการ ซึ่งหน้าที่ของพวกเขานี่นะ ก็เหมือนกับสวิตช์ไฟเลยครับ คอยเปิดให้ระบบตื่นตัว และก็คอยปิดให้ระบบสงบลง เพื่อไม่ให้เราตื่นตัวเกินไปหรือเฉื่อยชาเกินไปนั่นเอง แล้วไอ้คำว่าความสมดุลของสมองเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะ มันคือสภาวะที่ perfect ที่สุดครับ คือไม่ตื่นตัวจนฟุ้งซ่านคิดอะไรไม่ออก แล้วก็ไม่สงบจนเอื่อยเฉื่อยง่วงซึม มันเป็นจุดที่พอดีเป๊ะที่ทำให้เรามีสมาธิ สามารถจดจ่อกับอะไรบางอย่างได้ดีที่สุดเลย และจุดที่มันพีคที่สุดเลยนะ ก็คือทั้งสวิตช์เปิดกับสวิตช์ปิดเนี่ย ดันมีต้นกำเนิดมาจากกรดอะมิโนตัวเดียวกัน สุดยอดไหมล่ะครับ ตัวนั้นก็คือกลูตามีนครับ มันสามารถเปลี่ยนร่างไปเป็นกลูตาเมตเพื่อทำหน้าที่เปิดกระตุ้นระบบ หรือจะเปลี่ยนไปเป็นกาบาเพื่อทำหน้าที่ปิดให้ระบบสงบลงก็ได้ เป็นนกลไกที่ออกแบบมาได้ฉลาดมากๆเลยครับ แน่นอนว่าในทีมปฏิบัติการก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ยังมีผู้เล่นเสริมคนอื่นๆด้วย อย่างเช่นซีรีนที่คอยสนับสนุนเรื่องการเรียนรู้ แล้วก็ไกลซีนที่ช่วยให้ระบบความจำของเราทำงานได้ดีขึ้น ถือว่าเป็นผู้ช่วยคนสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์ขึ้นครับ เอาละนอกจากจะเป็นทั้งผู้สร้างเป็นทั้งผู้ควบคุมแล้วนะกรดอะมิโนยังมีอีกหนึ่งหมวกที่ต้องสวมครับ นั่นก็คือบทบาทของโรงไฟฟ้า ที่ต้องคอยผลิตและป้อนพลังงานให้กับสมองของเราอย่างต่อเนื่อง มีเรื่องน่าทึ่งอย่างหนึ่งจะเล่าให้ฟังครับ รู้หรือเปล่าว่าสมองของเราเนี่ยนะ แม้จะหนักแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวทั้งหมด แต่กลับเป็นอวัยวะที่ตะกละพลังงานมาก คือใช้พลังงานไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของที่ร่างกายใช้ทั้งหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นการมีเชื้อเพลิงส่งไปให้มันตลอดเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแบบสุดๆ ไปเลย ทีนี้ก็เลยเกิดคำถามต่อว่า แล้วถ้าเกิดเชื้อเพลิงหลักอย่างน้ำตาลกลูโคสมันเหลือน้อยล่ะ อย่างเช่นตอนที่เรา fasting หรือว่าออกกำลังกายหนักมากๆ แล้วสมองจะไปเอาพลังงานจากไหนมาใช้ คำตอบก็คือไม่ต้องห่วงครับ เพราะสมองเรามีเครื่องปั่นไฟสำรองเป็นของตัวเอง ในช่วงเวลาฉุกเฉินแบบนั้นล่ะครับ กรดอะมิโนอย่างลิวซีน เมไทโอนีน แล้วก็วาลีน จะถูกดึงมาเปลี่ยนเป็นพลังงานโดยตรงเลย เพื่อให้สมองของเรายังคิดได้ยังทำงานได้เต็มที่ไม่แฮงก์ไปซะก่อน และแล้วก็มาถึงทีมสุดท้ายแต่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ทีมที่คอยดูแลทุกอย่างอยู่เบื้องหลัง นั่นก็คือทีมวิศวกรของเรานั่นเอง กรดอะมิโนกลุ่มนี้จะทำหน้าที่เหมือนช่างซ่อมบำรุงครับ แล้วก็ยังช่วยให้สมองของเราปรับตัว เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ตลอดเวลาด้วย วิศวกรคนแรกคืออาร์จินีนครับ ตัวนี้มีหน้าที่สำคัญมากในการช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น ก็คือเหมือนกับการส่งเสบียง ส่งออกซิเจนไปให้ทีมงานนั่นแหละครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ มันช่วยเสริมสิ่งที่เรียกว่าความยืดหยุ่นของสมอง หรือความสามารถที่สมองจะปรับเปลี่ยนตัวเอง เพื่อเรียนรู้เรื่องใหม่ ๆ ได้ ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจของการพัฒนาตัวเองเลย คนต่อมาคือฮิสติดีน ตัวนี้เป็นสารตั้งต้นของฮิสตามีนนะครับ ชื่อคุ้นๆใช่ไหมครับ เหมือนในยาแก้แพ้เลย แต่ในสมองเนี่ยฮิสตามีนมีหน้าที่ตรงกันข้ามเลยครับ คือมันช่วยทำให้เรารู้สึกตื่นตัว และที่สำคัญคือมันช่วย save หรือบันทึกความทรงจำใหม่ๆของเราให้มันฝังแน่นลงไปในสมองได้ดีขึ้นด้วย พอได้ฟังมาทั้งหมดนี่แล้วจะเห็นเลยใช่ไหมครับว่ากรดอะมิโนแต่ละตัวเนี่ยทำงานร่วมกันได้แบบน่าทึ่งมากๆ มันเหมือนกับเป็นตัวอักษรแต่ละตัวในภาษาของสมอง ที่พอเอามาร้อยเรียงเข้าด้วยกันแล้วก็กลายเป็นทุกความคิดทุกความรู้สึกของเรานั่นเอง งั้นเรามาทบทวนทีมงานไฮเทคของสมองกันอีกสักรอบนะครับ เรามีแผนกสื่อสารที่ใช้ทริปโตเฟนกับไทโรซีน สร้างสารควบคุมอารมณ์และสมาธิ มีทีมปฏิบัติการที่ใช้กลูตามีนกับซีรีน เป็นสวิตช์เปิดปิดสัญญาณ มีโรงไฟฟ้าที่ใช้ลิวซีนกับวาลีน เป็นพลังงานสำรอง และสุดท้ายทีมบำรุงรักษาที่ใช้อาร์จินีนกับฮิสติดีน คอยซ่อมแซมและอัปเกรดระบบ เห็นไหมครับว่าทุกแผนกพึ่งพากรดอะมิโนหมดเลย เพราะฉะนั้นข้อความที่สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากไว้ในวันนี้ก็คือ การดูแลสมองของเราก็เหมือนกับการดูแลทีมงานระดับท็อปของบริษัทนั่นแหละครับ การกินอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพดี ก็คือการส่งวัตถุดิบที่ดีที่สุดไปให้ทีมงานทั้งหมดนี้ เพื่อให้เราคิดได้เฉียบคมขึ้น มีสมาธิดีขึ้น และควบคุมอารมณ์ได้มั่นคงขึ้นในทุกๆวัน และสุดท้ายนี้อยากให้จำไว้ว่า ทุกครั้งที่เกิดความคิดดีๆ ขึ้นมาในหัว หรือทุกครั้งที่รู้สึกสงบสุขจากข้างใน ให้รู้ไว้เลยนะครับว่า เบื้องหลังความรู้สึกเหล่านั้น คือการทำงานที่แสนจะมหัศจรรย์ของผู้ส่งสารตัวจิ๋วระดับโมเลกุล ที่ชื่อว่ากรดอะมิโน ที่กำลังทำงานอย่างเต็มที่เพื่อเราในทุกๆวินาทีเลยครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราได้มากันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เอ่ออาจจะฟังดูไม่เกี่ยวกันเท่าไหร่ในตอนแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่องของกรดอะมิโนที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆว่าสำคัญกับกล้ามเนื้อเนาะ
ครับผม
แต่เราจะมาเชื่อมโยงกับการทำงานของสมองส่วนที่ซับซ้อนมากๆของเรา ทั้งความคิดอารมณ์ แล้วก็ความจำค่ะ เนื้อหาที่เราได้มาวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะคะ แต่ชี้ไปทางเดียวกันว่ากรดอะมิโนเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวต่อเลโก้สำหรับร่างกายนะคะ
อืม ใช่ครับ
แต่มันเหมือนเป็นภาษาที่สมองใช้คุยกันเอง ใช้ควบคุมแทบจะทุกอย่างเลยค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็เลยเป็นการเอ่อมาลองถอดรหัสภาษานี้กันทำความเข้าใจว่าโมเลกุลเล็ก ๆ ที่มาจากอาหารโปรตีนสูงที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันไปส่งผลต่อกลไกในสมองเราได้ยังไงบ้าง เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะกล่องความคิดนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะมองข้ามเรื่องนี้ไปจริง ๆ นะครับ คือกรดอะมิโนเนี่ยมันเป็นหน่วยพื้นฐานของโปรตีนก็จริง แต่ว่าความสำคัญของมันเนี่ยไปไกลกว่าแค่เรื่องกล้ามเนื้อเยอะเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าสมองเราเนี่ยเหมือนเป็นเมืองที่ซับซ้อนมากๆ แล้วก็เอ่อวุ่นวายตลอดเวลา กรดอะมิโนก็เหมือนกับวัตถุดิบสำคัญที่ใช้สร้างทุกอย่างในเมืองนี้เลย
อ๋อค่ะ
ตั้งแต่ตึกรามบ้านช่องที่เป็นโครงสร้างเซลล์ ระบบขนส่งคือการส่งสัญญาณ ไปจนถึงโรงไฟฟ้าหรือพลังงาน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย คือเป็นวัตถุดิบตั้งต้นในการผลิตผู้ส่งสาร หรือที่เรียกว่าสารสื่อประสาทนะครับ
สารสื่อประสาทนี่เอง
ใช่ครับ ที่เซลล์สมองใช้คุยกัน ทุกคำสั่ง ทุกอารมณ์ ทุกความคิดเนี่ยต้องอาศัยสารพวกนี้ทั้งนั้นเลยครับ
โห
พอเปรียบเทียบเป็นเมืองแบบนี้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่บทบาทแรกเลยนะคะ คือการเป็นวัตถุดิบสร้างผู้ส่งสารในเมืองสมองของเรา
ครับผม
ร่างกายเราจะเปลี่ยนมันไปเป็น
เซโรโทนินครับ
ใช่ค่ะเซโรโทนินที่เรารู้กันว่าเกี่ยวกับอารมณ์ดี ความรู้สึกสงบ และยังต่อไปถึงเมลาโทนินที่ช่วยเรื่องการนอนหลับด้วย
ถูกต้องครับ
แล้วก็ยังมีอีกตัวที่เด่นมากๆก็คือไทโรซีน ตัวนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เป็นต้นกำเนิดของสารสื่อประสาทกลุ่มแคทีโคลามีน ชื่ออาจจะยากนิดนึงนะคะ
ครับแคทีโคลามีน
แต่ตัวหลักๆในกลุ่มนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันดีอย่างโดปามีน ที่เกี่ยวกับแรงจูงใจ ความรู้สึกดีเวลาทำอะไรสำเร็จ
อืม ครับแรงจูงใจ
แล้วก็มีนอร์เอพิเนฟรินที่ช่วยเรื่องสมาธิความตื่นตัว แล้วก็เอพิเนฟรินหรืออะดรีนาลีนที่เรารู้จักกันดีเวลาตื่นเต้นมากๆ หรือเครียดๆนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ มันไม่ใช่แค่เรื่องทางชีวเคมีในห้องแลบนะครับ แต่มันเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเราโดยตรงเลย
ยังไงคะ
ลองคิดดูสิครับว่า อาหารมื้อเที่ยงที่เราเพิ่งกินไปเนี่ย อาจจะส่งผลต่อเอ่อบรรยากาศในสมองเราช่วงบ่ายได้เลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ถ้ามื้อนั้นเนี่ยเราอาจจะขาดทริปโตเฟนไป สมองก็อาจจะสร้างเซโรโทนินได้น้อยลง การจะรู้สึกสงบ หรืออารมณ์ดีๆ มาทำงานต่อช่วงบ่ายก็อาจจะยากขึ้นหน่อย
อ๋อค่ะ
แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราได้รับไทโรซีนเพียงพอ โดยเฉพาะในวันที่เรารู้ว่าต้องเจองานหนักๆ หรือสถานการณ์ที่กดดันหน่อย สมองก็จะมีวัตถุดิบพร้อมเลยที่จะสร้างโดปามีนและนอร์เอพิเนฟรินทำให้เรารู้สึกเอ่อมีแรงฮึด มีสมาธิ รับมือกับความเครียดได้ดีขึ้น
อืมอืม
มันก็เหมือนกับการที่เราเติมน้ำมันให้ถูกประเภทกับรถยนต์นั่นแหละครับ เพื่อให้เครื่องยนต์มันทำงานได้เต็มที่
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าการเลือกกินอาหารเนี่ยมีผลลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องให้พลังงานหรือควบคุมน้ำหนักจริง ๆ นะคะ แต่ทีนี้บทบาทของกรดอะมิโนมันก็น่าจะซับซ้อนกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในเนื้อหาที่เราได้มาเนี่ยบอกว่ามันไม่ได้เป็นแค่วัตถุดิบอย่างเดียว แต่ยังทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ควบคุมสัญญาณ หรือบางทีก็เป็นเชื้อเพลิงให้เซลล์ประสาทโดยตรงด้วย เหมือนมีหลายตำแหน่งงานในเมืองสมองนี้เลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ กรดอะมิโนบางตัวเนี่ยมีบทบาทเหมือนเป็นสวิตช์ไฟในสมองเลย คือคอยควบคุมความตื่นตัวหรือความสงบของระบบประสาท
สวิตช์ไฟ
ครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ คือกลูตามีน กลูตามีนนะครับ ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่มีเยอะมากในร่างกายเรา สมองสามารถแปลงกลูตามีนตัวนี้ไปเป็นสารสื่อประสาท สอง ชนิดที่ทำงานเอ่อตรงกันข้ามเลย
ตรงกันข้ามกันเลยเหรอคะ
ครับ คือกลูตาเมต กลูตาเมต ซึ่งเปรียบเหมือนเป็นคันเร่ง เป็นตัวกระตุ้นหลักทำให้เซลล์ประสาทตื่นตัว พร้อมส่งสัญญาณ
อ๋อ ตัวกระตุ้น
แต่ในขณะเดียวกัน กลูตามีนก็สามารถเปลี่ยนเป็นกาบาหรือ gamma aminobutyric acid ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเบรกครับ เป็นตัวสงบหลัก ช่วยลดความตื่นตัวทำให้สมองผ่อนคลายลง
โอ้โห ตัวเดียวเป็นได้ทั้งคันเร่งทั้งเบรกเลย น่าทึ่งมากค่ะ แล้วมีตัวอื่นอีกไหมคะ ที่ทำหน้าที่ควบคุมสัญญาณแบบนี้
มีครับ ในข้อมูลยังพูดถึงซีรีน แล้วก็ไกลซีนด้วยครับ สองตัวนี้อาจจะไม่ได้ดังเท่ากลุ่มแรก ๆ แต่ก็สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะกับกระบวนการเรียนรู้และความจำ
การเรียนรู้ความจำ
ครับ มันเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำงานของตัวรับสัญญาณที่ชื่อว่า เอ็น เอ็ม ดี เอ receptors ซึ่งเป็นเอ่อกลไกสำคัญที่เซลล์ประสาทใช้ในการสร้างและปรับเปลี่ยนการเชื่อมต่อระหว่างกัน หรือที่เรียกว่า synaptic plasticity อะครับ
Synaptic plasticity
ครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็การสร้างความทรงจำระยะยาวเลยครับ
ประเด็นเรื่องความสมดุลระหว่างคันเร่งกลูตาเมตกับเบรกกาบาที่คุณพูดถึงเมื่อกี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันหมายความว่ายังไงในชีวิตประจำวันของเราคะ
อืมถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ความสมดุลระหว่างกลูตาเมตกับกาบาเนี่ย เป็นกุญแจสำคัญมาก ๆ เลยครับสำหรับการที่เราจะสามารถจดจ่อกับอะไรสักอย่างได้ โดยไม่รู้สึกแบบว่ากระวนกระวายหรือตื่นตัวมากเกินไป
ค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าสมองมีแต่คันเร่ง คือกลูตาเมตมากเกินไป เราอาจจะรู้สึกเหมือนเครื่องยนต์ที่มันเร่งตลอดเวลา กระสับกระส่าย วิตกกังวล สมาธิสั้น หรือบางทีอาจจะนอนไม่หลับเลย
อืม ฟังดูทรมานนะคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเบรก หรือกาบ้าทำงานได้ดีในระดับที่เหมาะสม มันจะช่วยให้เราสงบลงได้ มีสมาธิ คิดวิเคราะห์ได้ดีขึ้น เหมือนคนขับรถที่รู้จังหวะเหยียบคันเร่ง แล้วก็แตะเบรกอย่างนุ่มๆนะครับ
ค่ะ ทำให้การเดินทางราบรื่น
ใช่ครับทำให้การเดินทางราบรื่นถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัย สมองที่สมดุลก็ต้องการทั้งสองระบบนี้ทำงานประสานกันอย่างลงตัวครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก ๆ เลยค่ะ เหมือนการปรับจูนเครื่องดนตรีให้เสียงพอดี ไม่ดังไปไม่เบาไป ทีนี้เราเห็นแล้วว่ากรดอะมิโนเป็นทั้งวัตถุดิบ เป็นทั้งตัวควบคุมสัญญาณ ไปต่อกันที่อีกบทบาทหนึ่งที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ คือเรื่องพลังงานสำหรับสมองโดยเฉพาะ
ครับ พลังงาน
ข้อมูลบอกว่ากรดอะมิโนบางตัวเนี่ยสมองเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงได้โดยตรงเลย ตรงนี้คือจุดที่แบบว่าน่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะเรามักจะคิดว่าสมองใช้แต่น้ำตาลกลูโคสเป็นหลัก
ใช่ครับ นั่นเป็นความเข้าใจที่เอ่อถูกต้องส่วนหนึ่ง แต่ว่ายังไม่ทั้งหมดนะครับ คือสมองเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใช้พลังงานเยอะมาก
เยอะมากใช่ไหมคะ
ครับ แม้จะมีน้ำหนักแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ของร่างกาย แต่ใช้พลังงานไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งร่างกายเลยทีเดียว แล้วในบางสถานการณ์นะครับ เช่น ตอนที่เราอดอาหารนานๆ หรือออกกำลังกายอย่างหนัก หรือแม้แต่ในภาวะเครียดจัดๆเนี่ย ระดับน้ำตาลกลูโคสในเลือดอาจจะไม่คงที่ หรืออาจจะไม่พอต่อความต้องการของสมองก็ได้ครับ
แล้วกรดอะมิโนเข้ามาช่วยตรงนี้ยังไงคะ
ในเนื้อหาที่เรามีนะครับ พูดถึงกรดอะมิโนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า บี ซี เอ เอ หรือ Branch Chain Amino Acid
บี ซี เอ เอ
ครับ ซึ่งประกอบด้วยลิวซีน ไอโซลิวซีน แล้วก็วาลีน กลุ่มนี้เนี่ยนักกีฬาน่าจะรู้จักกันดีว่าช่วยเรื่องกล้ามเนื้อ
ค่ะ ได้ยินบ่อย
แต่ความลับที่น่าสนใจก็คือ สมองของเราก็สามารถดึงกรดอะมิโนกลุ่ม บี ซี เอ เอ เหล่านี้ ไปใช้เป็นแหล่งพลังงานสำรองได้โดยตรงเลยครับ
อ๋อ เป็นพลังงานสำรอง
ใช่ครับ เหมือนกับรถยนต์ไฮบริดที่มีทั้งระบบน้ำมันและไฟฟ้า สมองก็มีทั้งกลูโคส และกรดอะมิโนบางชนิดเป็นเชื้อเพลิงได้ การมีแหล่งพลังงานสำรองแบบนี้ก็ช่วยให้สมองยังคงทำงานได้ คิดได้ มีสมาธิได้ แม้ในยามที่พลังงานหลักเริ่มน้อยลง
อืม ดีจังเลยค่ะ
นอกจากนี้นะครับ กรดอะมิโนเหล่านี้ยังส่งสัญญาณไปควบคุมความอยากอาหาร และความตื่นตัวด้วยนะครับ เป็นการเชื่อมโยงที่ค่อนข้างซับซ้อน ระหว่างอาหาร พลังงาน และก็การทำงานของสมองครับ
ฟังดูแล้วกรดอะมิโนนี่เหมือนมีดพับสวิสของร่างกายเลยนะคะ ทำได้หลายหน้าที่มากๆ ทั้งสร้างสารสื่อประสาท ควบคุมสัญญาณ ให้พลังงาน แล้วยังมีอีกบทบาทหนึ่งที่ข้อมูลพูดถึงด้วยค่ะ คือการปกป้องเซลล์ประสาท แล้วก็ช่วยให้สมองปรับตัวได้ดีขึ้นด้วย เรื่องนี้เป็นยังไงเหรอคะ
บทบาทนี้สำคัญมาก ๆ เลยครับ โดยเฉพาะในระยะยาว ในข้อมูลยกตัวอย่างอาร์จินีนนะครับ ซึ่งร่างกายเราจะนำไปใช้สร้างสารโมเลกุลเล็ก ๆ แต่ว่าทรงพลังงานมาก ชื่อว่าไนตริกออกไซด์หรือ เอ็น โอ
ไนตริกออกไซด์
ครับ เจ้า เอ็น โอ ตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษคือช่วยขยายหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกายได้ดีขึ้น รวมทั้งสมองด้วย
อ๋อ ช่วยเรื่องเลือดไปเลี้ยงสมอง
ใช่ครับ การที่เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ดี ก็หมายถึงว่าออกซิเจนและสารอาหารต่างๆ เนี่ยถูกส่งไปถึงเซลล์ประสาทอย่างเพียงพอทำให้เซลล์ทำงานได้ดีแล้วก็แข็งแรงขึ้นครับ
นอกเหนือจากเรื่องเลือดไหลเวียนแล้วไนตริกออกไซด์มีบทบาทอื่นอีกไหมคะ
มีครับ และสำคัญมาก ๆ ด้วยไนตริกออกไซด์ยังเกี่ยวข้องโดยตรงกับกระบวนการที่เรียกว่า synaptic plasticity ที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้นิดหน่อย
ค่ะ synaptic plasticity
คำนี้อาจจะฟังดูยากนิดหน่อยนะครับ แต่ให้ลองนึกภาพสมองเหมือนเครือข่ายถนนที่ซับซ้อนมาก ๆ synaptic plasticity ก็คือความสามารถของเมืองนี้ในการสร้างถนนเส้นใหม่ ปรับปรุงเส้นทางเดิม หรือแม้กระทั่งปิดเส้นทางที่ไม่ค่อยได้ใช้ เพื่อให้การจราจรของข้อมูลในสมองมีประสิทธิภาพสูงสุด
อ๋อ ค่ะ เหมือนการปรับปรุงเส้นทาง
ใช่ครับ มันคือกลไกพื้นฐานที่ทำให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ สร้างความทรงจำหรือว่าฟื้นตัวหลังจากสมองได้รับความเสียหาย อาร์จินีนเนี่ยแหละครับ ผ่านทางไนตริกออกไซด์เป็นตัวช่วยสำคัญในกระบวนการปรับเปลี่ยนโครงข่ายประสาทนี้ครับ
อธิบายแบบนี้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เหมือนสมองเราไม่ได้เป็นอะไรที่ตายตัว แต่ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แล้วมีกรดอะมิโนตัวอื่นอีกไหมคะ ที่ช่วยเรื่องการปกป้องหรือปรับตัวแบบนี้
ในข้อมูลมีพูดถึงฮิสติดีนด้วยครับ ตัวนี้ร่างกายจะเปลี่ยนไปเป็นฮิสตามีน
ฮิสตามีน อ๋อ ที่เกี่ยวกับภูมิแพ้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับบทบาทของมันในเรื่องอาการแพ้ หรือยาแก้แพ้ที่ทำให้ง่วงนอน แต่ว่าในสมองเนี่ยฮิสตามีนทำหน้าที่เป็นสารสื่อประสาทที่สำคัญตัวหนึ่งเลยนะครับ
หรอคะ
ครับ มีบทบาทในการควบคุมระดับความตื่นตัว หรือ alertness วงจรการนอนตื่น แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้และความจำด้วย การมีฮิสติดีนเพียงพอ ก็เท่ากับว่าเรามีวัตถุดิบพร้อมที่จะสร้างฮิสตามีนในสมอง ช่วยให้เรารู้สึกตื่นตัว พร้อมเรียนรู้และก็ประมวลผลข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ฟังมาทั้งหมดนี้เริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เลยนะคะว่า กรดอะมิโนแต่ละตัว ถึงแม้จะมีหน้าที่เฉพาะของตัวเอง แต่ก็ทำงานประสานกันเป็นเครือข่ายที่ซับซ้อนมากๆในสมอง
ใช่ครับ
ทั้งการสร้างผู้ส่งสารหรือสารสื่อประสาท การปรับสัญญาณไฟจราจร คือควบคุมการกระตุ้นหรือสงบ การเป็นเชื้อเพลิงสำรอง แล้วก็ยังช่วยซ่อมบำรุงและปรับปรุงถนน คือปกป้องและปรับตัว แล้วถ้าเราจะลองสรุปภาพรวมทั้งหมดนี้ล่ะค่ะ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับการทำงานของสมองในองค์รวมบ้าง แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงคะ
ครับ ถ้าเราสังเคราะห์ข้อค้นพบทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับ จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่า รากฐานทางชีวเคมีที่มาจากกรดอะมิโนเนี่ย มันคือเอ่อโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยที่ค้ำจุนความสามารถทางปัญญาและอารมณ์ของเราไว้ทั้งหมด
โครงสร้างพื้นฐานเลย
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการจดจ่อ การเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ การจดจำข้อมูล การควบคุมอารมณ์ให้มั่นคง หรือแม้แต่การรับมือกับความเครียด ล้วนต้องอาศัยการทำงานที่สมบูรณ์ของระบบต่างๆ ที่มีกรดอะมิโนเป็นส่วนประกอบหรือเป็นตัวควบคุมทั้งสิ้นเลยครับ
อืม ค่ะ
ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ที่เราดูกันมาเนี่ยนะครับ เน้นย้ำความเชื่อมโยงโดยตรงเลย ระหว่างการได้รับโปรตีนคุณภาพดีอย่างเพียงพอในแต่ละวัน กับการเอ่อเหมือนกับติดอาวุธให้สมอง มีวัตถุดิบที่จำเป็นครบถ้วน
ติดอาวุธให้สมอง
ใช่ครับ เพื่อให้สมองสามารถคิดได้อย่างเฉียบคม ตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ แล้วก็รักษาความสมดุลทางอารมณ์ไว้ได้ครับ
แสดงว่าการบอกว่ากรดอะมิโนเป็นภาษาที่สมองใช้สื่อสารกันเนี่ย ก็ไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรยสวยๆ แต่ค่อนข้างตรงตามความเป็นจริงเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นภาษาในระดับโมเลกุลจริง ๆ กรดอะมิโนคือตัวอักษรที่สมองนำมาประกอบกันเป็นคำ ซึ่งก็คือสารสื่อประสาท เพื่อสร้างประโยค หรือสัญญาณประสาทที่มีความหมายแตกต่างกันไปครับ
ค่ะ
นอกจากนี้มันยังเป็นพลังงานที่ทำให้ผู้ส่งสารเหล่านี้ทำงานได้ แล้วก็เป็นเหมือนกฎไวยากรณ์ที่ควบคุมให้การสื่อสารนั้นเป็นไปอย่างถูกต้องและสมดุล
อื ม
ดังนั้นอาจจะกล่าวได้ว่าทุกความคิดที่หลักแหลม ทุกการเรียนรู้ที่รวดเร็ว หรือทุกสภาวะอารมณ์ที่สงบสุข ล้วนมีจุดเริ่มต้นมาจากโมเลกุลเล็ก ๆ เหล่านี้ ที่เราได้รับผ่านอาหารที่เราเลือกกินเข้าไปในแต่ละมื้อนั่นเองครับ
สรุปได้กระชับแล้วก็ทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ ชัดเจนเลยว่าความเชื่อเดิมๆ ที่ว่ากรดอะมิโนสำคัญแค่กับกล้ามเนื้อนี่ ต้องปรับมุมมองใหม่กันเลยจริง ๆ นะคะ
ครับผม
มันคือหัวใจสำคัญของการทำงานของสมองอย่างแท้จริงเลย ส่งผลกระทบต่อทุกมิติ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างอารมณ์ สมาธิ ความตื่นตัว ไปจนถึงความสามารถที่ซับซ้อนอย่างการเรียนรู้ ความจำแล้วก็พลังงานทางความคิดของเราด้วย
ถูกต้องครับ และเมื่อเราเข้าใจถึงความเชื่อมโยงที่เอ่อลึกซึ้งและซับซ้อนขนาดนี้ ระหว่างกรดอะมิโนแต่ละชนิดกับฟังก์ชันต่างๆ ของสมองที่เราได้เจาะลึกกันไปนะครับ
ค่ะ
มันก็อดไม่ได้ที่จะชวนให้คิดต่อไปนะครับว่า หากในอนาคตเรามีความรู้ความเข้าใจที่ละเอียดมากขึ้นไปอีก เกี่ยวกับความต้องการกรดอะมิโนเหล่านี้ ที่อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละคน หรือในแต่ละช่วงวัย หรือแม้แต่ในสภาวะสุขภาพที่ต่างกัน
อืม น่าคิดนะคะ
ลองจินตนาการดูสิครับว่า ความรู้นี้อาจจะปฏิวัติแนวทางการดูแลสุขภาพจิต การป้องกันความเสื่อมของสมอง หรือแม้กระทั่งการออกแบบโภชนาการ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพสูงสุดทางปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เราไปได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ
นี่คือคำถามใหญ่ที่น่าสนใจนะครับ และเป็นพรมแดงความรู้ที่ยังรอการสำรวจต่อไปครับ